จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนค่ะ
ลุงนักปราชญ์ครับ
ว่าไง
ยิ่งสูงยิ่งหนาว แล้วยิ่งลึกยิ่งเย็นหรือเปล่าครับ
ไม่เข้าใจคำถาม
จุกสงสัยว่าในน้ำทะเลลึกๆจะเย็นกว่าน้ำทะเลตื้นๆหรือเปล่า
ก็ถามตรงๆก็สิ้นเรื่อง อ้อมอยู่นั่นแหละ
อุณหภูมิน้ำทะเล คือ อุณหภูมิที่ตรวจวัดที่แต่ละระดับความลึกของน้ำทะเล อุณหภูมิของน้ำทะเลนั้นขึ้นอยู่กับการแผ่รังสีดวงอาทิตย์มากกว่าความร้อนจากแก่นโลก อุณหภูมิของน้ำทะเลจะต่างกันทั้งทางแนวราบ คือจากเส้นศูนย์สูตรไปทางขั้วโลก และทางแนวดิ่ง คือจากระดับน้ำทะเลลงไปถึงพื้นท้องมหาสมุทร ทางแนวราบนั้นที่เส้นศูนย์สูตร อุณหภูมิเฉลี่ยที่ระดับน้ำทะเลประมาณ 26 องศาเซลเซียส ที่ขั้วโลกประมาณ -2 องศาเซลเซียส ทางแนวดิ่งที่แถบอากาศร้อน อุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็ว จากระดับน้ำทะเลถึงระดับลึกประมาณ 1,080 เมตร อุณหภูมิที่ระดับนี้ประมาณ 4 องศาเซลเซียส จากระดับลึก 1,080 ถึง 1,800 เมตร อุณหภูมิลดลง พ้นระดับนี้ลงไปถึงพื้นท้องมหาสมุทร อุณหภูมิเกือบไม่เปลี่ยนแปลง ประมาณ 2 องศาเซลเซียส ที่ขั้วโลก อุณหภูมิที่พื้นท้องมหาสมุทรประมาณ 2 องศาเซลเซียส
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งกัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้น เป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งกัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง FM 5 แห่งทั่วภูมิภาคของเราตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook WeatherRadio อยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนประจำวันเสาร์ที่ 20 เมษายน 2567 7:30 น.ถึง 8 น.วันนี้ 30 นาทีเท่านั้นค่ะท่านผู้ฟังคะอยู่กับดิเจวินพิญชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะส่วนทีมงานนะคะ Facebook Live ค่ะน้องบีสุมนทองสวนควบคุมเสียงรับโทรศัพท์นะคะดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมนะคะและที่สำคัญค่ะท่านผู้ฟังสภาพอากาศนะคะต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะมาติดตามกับเวรพยากรณ์อากาศน้องรุ่งไพลินกองยักษ์ศรีหรือน้องฟรอมค่ะสวัสดีค่ะน้องฟรอมค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พินค่ะสวัสดีผู้ชมผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะสภาพอากาศบ้านเราตอนนี้นะคะหลายท่านก็น่าห่วงใยนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกลางแจ้งนะคะน้องฟอร์มค่ะนะคะก็ห่วงใยมากๆเลยเพราะว่าอากาศร้อนถึงร้อนจัดตัวการตัวแปรยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะในช่วงนี้ก็ ลักษณะอากาศโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นของเรื่องของความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่นะคะก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายๆพื้นที่เลยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีลักษณะ ฟ้าหลัวในตอนกลางวันด้วยนะคะก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะก็ลักษณะเนี้ยก็ขอให้ประชาชนเนี่ย ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะเพราะว่าแบบอากาศบางพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
ร้อนจัดอุณหภูมิเนี่ยไปสูงสุดได้ถึง43องศาได้เลยนะคะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ต้องเฝ้าระวังนะคะตั้งแต่ขณะนี้ไปนะปัจจุบันนี้24ชั่วโมงจากนี้ไปนะคะยังมองไม่เห็นเลยแผนที่อากาศที่โชว์หน้าจออยู่ในขณะนี้นะคะความร้อนปกคลุม
ใช่ค่ะ
นะคะท่านผู้ฟังยังไม่มีเห็นตัวการตัวแปรไหนที่จะลงมาช้าตัว L หายไปเลย
ใช่ค่ะยังคงปกคลุมอยู่ต่อเนื่องค่ะไปเรื่อยๆเลยในระยะ7วันนี้ก็ยังคงมีอยู่ค่ะ
ค่ะยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆเลยนะคะหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะหมดหน้าร้อนเหลือเกินเหลือทีนะร้อนไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วน้องฟอร์ม
ก็
นะ
ถ้าโดยปกติทั่วไปนะคะการคาดการณ์การเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยก็ประมาณกลางเดือนพฤษภาแต่ก็ต้องดูเกณฑ์โดยทั่วไปก่อนว่าเข้าสู่เกณฑ์ที่จะประกาศเข้าหน้าฝนได้หรือยังค่ะ
ค่ะ ค่ะ มันมีหลายเกณฑ์นะเรื่องลมเปลี่ยนทิศด้วยนะคะท่านผู้ฟังแล้วก็นะคะคือตอนนี้นะโอกาสมันมีภาวะของเอลนีโญอยู่นะคะก็แนวโน้มคาดว่าจะช้ากว่าปกติประมาณสัปดาห์
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะประมาณนั้นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
แห้งแล้งเหลือเกินแถมร้อนด้วยนะคะก็ห่วงใยท่านผู้ฟัง พี่น้องเกษตรกรนะคะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนี่นะเพ่ราะว่าต้องอาศัยฝนฟ้านะคะน้ำในการทำการเกษตรนะคะตลอดจนน้องๆสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะก็ร้อนแบบนี้ก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษด้วยนะคะท่านผู้ฟังทีนี้เรามาติดตามลักษณะอากาศนะคะแต่ละพื้นที่แต่ละภาคนะคะว่าแต่ละภาคเนี่ยเราต้องเฝ้าระวังมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมานะหลายที่นะคะก็มีการเกิดพายุฤดูร้อนนะคะร้อนๆจัดๆแบบนี้นะคะก็มีหลายพื้นที่เลยอย่างเช่นเมื่อวานนะมีพะเยามีเชียงใหม่มีแพร่มีเชียงรายนะคะลมกระโชกแรงนะคะมีต้นไม้หักโค่นล้มตามถนนหนทางด้วยนะคะหลังคาเปิดเปิงก็มีเยอะแยะเลยแล้วทีนี้แต่ละภาคต้องเฝ้าระวังมากน้อยแค่ไหนภาคเหนือค่ะน้องฟอมคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะสำหรับภาคเหนือเองนะคะการกระจายตัวของฝนเนี่ยก็คือฝนที่เกิดค่ะจะเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะแต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะค่ะจะเกิดเป็นจุดๆเพราะว่าการกระจายตัวเนี่ยก็น้อยค่ะ10%เองส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นทางภาคเหนือที่อยู่ฝั่งทางด้านตะวันตกอะค่ะวันนี้นะคะก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
เชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะคะตากนะคะกำแพงเพชรนะคะค่ะก็เน้นทางด้านฝั่งตะวันตก
อ่า ค่ะฝั่งทางตะวันตกมีเชียงรายด้วยใช่ไหมแล้วก็เชียงรายเนี่ยโทรเข้ามาพอดีสายแรกของวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรา
ค่ะใช่ ใช่ค่ะวันนี้ยังคง ค่ะ
คุยกับคุณสมนึกกันเลยดีกว่าคุณสมนึกคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับทั้งสองท่านครับผม
ค่ะ
สวัสดีจ้าวันนี้ฝนฟ้าคะนองมีโอกาสเลยนะทางเชียงรายน้องฟอร์มบอกว่าทางฝั่งตะวันตกด้วย
ใช่ค่ะ
นะ
ไม่อยากแล้วครับเมื่อวานนี้4 โมงเย็นก็โดนแล้วครับ
อ๋อเมื่อวานโดนไปแล้วเนาะ
<chuckles> ค่ะ
มา
อืม
มาเร็วไปเร็วนี่ไม่ค่อยไหวครับหนักจริงๆเมื่อวานนี้ครับโอ้โหแรง
ใช่ เคมาเลย
ขนาด ฝาบ้านนี่ยังสะดุ้งเลยครับฝาบ้านเป็นปูนเนี่ยทั้งพุ่มพุ่มเลยครับ
ใช
อืม่ค่ะ
ต้นทุเรียนในสวนกำลัง2 ปีกำลังสวยเชียวไอ้ต้นสวยๆโดนลมพัด
นะ
กิ่ง นะครับ <laughs> กิ่งหักกิ่งฉีกหมดอะ
ใช่ค่ะก็เห็นรายงานเข้ามานะคะช่วงบ่าย3 15:30 นนะคะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองที่อำเภอพานบ้านเรือนได้รับความเสียหายหลังคาบ้านเรือนเสียหายกันหลายที่เลยค่ะคุณสมนึก
ครับน่ากลัวจริงๆนะครับแรงแบบแรง จนไม่อยากจะปลูกทุเรียนแล้วครับท้อแล้วครับ
อืมต้องปลูกต้องปลูกเพราะว่าราคาดีเหลือเกิน <chuckles> อร่อยด้วย
ใช่ค่ะ
ปลูกประคบประหงมมา2 ปีพอมาเจอลมเมื่อวานฉีกหมดเลยครับกิ่ง
ว้าฉีกด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
ออกลูกหรือยังคะ
เพิ่ง2 ปีนะกำลัง2
ได้ลูก
เมตรประมาณอะไรกำลังสวยๆเลยครับฉีก
ก็ เสียดาย
ครับกิ่งต้นไม่ล้มแต่ว่ากิ่งฉีกครับ
เนาะกิ่งฉีกเลยลมแรงจริง
แบบเห็นแบบนี้แล้วเริ่มท้อแล้ว
ๆอืมเราจะยึดขนาดไหนก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะแรงลมแรง
ที่แน่นมันต้นมันไม่ล้มแต่ว่ามันยิ่งฉีกครับมันไม่ลู่ครับลู่ตามลม
อืมนะ
อืม
มันต้านเลย
ครับ
ค่ะ
ผม ได้
ค่ะ
อยากทราบว่าวันนี้จะยังจะมีอีกไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้ยังคงมีโอกาสอยู่ค่ะแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยก็จะลด
ลดลงเนาะ
ระดับลงก็คือแต่ว่าถามเรื่องลมกระโชกแรงเนี่ยยังคงเกิดได้อยู่นะคะค่ะ
ครับโอ้เมื่อวานนี้เพิ่งเจอนะครับแรงจริงๆเลยแรงแบบ โอ้น่ากลัว
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> มาเร็วครับไปเร็วด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองค่ะเขาจะไม่ได้ตกแช่หรือว่าตกนานแต่ว่าเรื่องความรุนแรงเนี่ยก็จะมีเรื่องของลมกระโชกแรงที่เข้ามาค่ะ
ครับครั้งนี้แรงที่สุดเลยครับน่ากลัวจริงๆ
ค่
เนาะ
ครับ
ะ
ผมครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะนะก็ห่วงใยจริงๆนะคะภัยธรรมชาตินะคะก็ พี่น้องประชาชนเราก็บอกเตือนเตือนลักษณะอากาศรายวันแต่ว่าเตือนแบบนี้เราไม่รู้ประชาชนจะรับมือมากน้อยแค่ไหนอย่างคุณสมนึกบอก
ใช่ค่ะ
ท้อไปเลยนะคะก็
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะคุณสมนึกค่ะแล้วก็พี่น้องในพื้นที่ด้วยนะคะก็วันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะคะในเรื่องของภาคเหนือนะคะซีกตะวันตกนะคะที่น้องฟอร์มแจ้งไปทีนี้ภาคอีสานเป็นยังไงมี
ใช่ค่ะ
ยังมีได้รับผลกระทบนี้ด้วยหรือเปล่า
ภาคอีสานก็ เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองเหมือนกันค่ะการกระจายตัวก็น้อยค่ะ10%แต่ว่าก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดลมกระโชกแรงร่วมด้วยนะคะบางแห่งทางภาคอีสานเนี่ยก็จะเน้นทางขอบด้านตะวันออกนะคะอย่างนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษค่ะแล้วก็มาอีกจังหวัดหนึ่งก็คือนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบๆนะคะ
ใช่ค่ะ
โคราชก็ได้รับด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปรับสายค่ะน้องฟอร์มขาคุณสายันฉะเชิงเทรา
ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
คุณสายันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณชนานันท์คุณรุ่งไพลินและกับคุณนำนาจครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เช้าวันนี้ที่อำเภอวังเกิดบ้านผมก็ท้องฟ้าครับ ทุกวันทุกวันครับแต่วันนี้รู้สึกมีลมใต้พัดเลยครับวันนี้ลมใต้หรือตะวันออกเฉียงใต้เลยพัดอยู่ครับวันนี้แต่ทุกๆวันนะตอนช่วงเย็นๆเนี่ยลมจะพัดแรงแรงครับลมใต้หรือลมตะวันออกเฉียงใต้ลมผสมกันนี่ดูไม่ค่อยออกก็พัดแรงดีเกินครับแต่ว่าพัดแรงกับลมแบบพัดแบบพัดร้อนๆ
ค่ะ วัน
ลมทะเลใช่ไหมน้องฟอร์ม
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ภาคตะวันออกนะคะก็จะเป็นลักษณะของลมใต้ค่ะแต่ว่าความเร็วเนี่ยก็ อยู่ในเกณฑ์10-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะคะค่ะ
อืมใช่ใช่มันรู้สึกมันพัดแรงเกิน
กรมอุตุก็เย็นเหมือนกันตอนกลางคืนตอนช่วงทุ่มสองทุ่มนะ
อืม
ลมแรงด้วยใช่ค่ะ
ลมแรงเย็นเหมือนกันบางนาค่ะ
ครับครับแล้ววันที่ 24 23ที่24อะไรก็ว่ามีข่าวว่าจะมีฝนมามันมาจริงหรือเปล่าครับอันนั้นหรือมาเยอะไม่เยอะครับอันนี้
ยัง ในลักษณะ ถ้าใน7วันนี้คะสำหรับภาคตะวันออกเองเนี่ยฝนยังคงน้อยอยู่นะคะแต่ว่าคือการกระจายตัวเนี่ยก็ประมาณ10-20%นะคะไม่ได้มากค่ะแต่ถามว่ายังมีไหมคือยังมีได้อยู่ค่ะแต่ว่ามีได้บางจุดอะค่ะไม่ได้กระจายเยอะค่ะ
แต่จะเพิ่มขึ้นทางภาคอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่วง20
อ๋อ
ใช่ค่ะช่วง24 25นะคะในระยะ7วันนี้ทางภาคอีสานจะเน้นทางภาคอีสานมากกว่า
จะเด่นกว่าภาคอื่นๆเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับคือฝนมาช่วงหลังๆนี่ผมรู้สึกว่ามันจะมาทั้งค่อนภาคกลางอีสานและก็ภาคเหนือมาหมดแล้วครับภาคตะวันออกไม่ค่อยได้ก็ต้องว่าผมเองครับ
ค่ะ
ไม่ได้ทีเดียวเองครับครับเอางั้นนี้ผมรายงานไปที่นี่ครับวันนี้เวลาน้อยขอบพระคุณมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสายันนะคะรับสายกันต่อกับน้องฟอร์มจากคุณสำอางเพชรบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณสำอางค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ คุณชนานันท์สวัสดีครับน้องฟอร์มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อากาศ เพชรบุรีตอนนี้ก็อากาศอบอ้าวครับ มีเมฆ ก้อนเล็กๆนะครับ เป็นแต่ว่าไม่มากครับ เป็นกลุ่มอยู่นะครับ วันนี้เพชรบุรีจะเป็นอย่างไรบ้างครับ มีฝนไหมครับ
สำหรับวันนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกเองนะคะเพชรบุรีเนี่ยเป็นลักษณะของอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะแล้วก็ถามว่าฝนมีได้ไหมมีค่ะแต่ว่าน้อยมากค่ะก็ประมาณ10%นะคะแต่ว่าจะไปเน้นว่าฝนเยอะแล้วก็มีฝนตกหนักเนี่ยจะไปเน้นภาคใต้ตอนล่างนะคะเพชรบุรีวันนี้มีโอกาสได้ค่ะแต่ว่าการกระจายตัวค่อนข้างน้อยค่ะ
ครับแล้วลมแรงไหมครับ
ค่ะ
เป็นลมอะไรครับ
วันนี้เป็นลักษณะของ ลมตะวันออกค่ะความเร็วก็10-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะสำหรับทะเลก็คลื่นต่ำกว่า1เมตรค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วฝั่งอันดามันล่ะครับ
ฝั่งอันดามันวันนี้นะคะก็ให้ฝน30ร้อยละ30ของพื้นที่ค่ะแต่แล้วก็ให้ฝนตกหนักได้บางแห่งด้วยนะคะก็จะเป็นเน้นที่จังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะ
ครับ เป็นลมอะไรครับ
อันดามันเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือค่ะวันนี้นะคะก็ความเร็วอยู่ที่15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
คลื่นเหรอครับ
คลื่นสูงประมาณ1เมตรค่ะสูงกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะ
ครับ อุณหภูมิเพชรบุรีสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ค่ะวันนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดนะคะที่อยู่ที่35องศาค่ะอุณหภูมิต่ำสุดก็ที่รายงานมาเมื่อเช้าก็27องศาค่ะ
ครับ ครับ แล้วอยากทราบว่าวันพรุ่งนี้จะมีฝนอีกไหมครับ
วันพรุ่งนี้ยังคงน้อยอยู่ค่ะ ก็น้อยไปตลอดช่วงเลยค่ะวันพรุ่งนี้20วันพรุ่งนี้21นะคะก็ประมาณ20%ค่ะแต่ว่าพอหลังจากนี้ค่ะ22ถึง26เนี่ยก็จะน้อยลงกว่าเดิมอีกก็เหลือประมาณ10%เองค่ะไม่ได้มากค่ะ
ก็ดีนะครับคือ วันนี้วันพรุ่งนี้ ข้างบ้าน เพื่อนบ้านเขามีงาน อุปสมบท
อืมค่ะ
ชาย ในงานศาสนกิจ
จัดงานสะดวกนะคุณสำอาง
อ๋อ
ครับ
เนอะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณสำอางนะคะรับสายกันต่อค่ะคุณพรชัยพระราม5ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรชัยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หรอสวัสดีครับพี่เจเจทินทินนะฮะ <coughs> หัวหน้า ขอสวัสดีหัวหน้าออนทยอนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหัวหน้าเวรหรือเปล่านะไม่น่าใช่นะฮะ
ค่ะ
เป็นลูกเวรค่ะ
เป็นลูกเวรนะครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยเวร <laughs> เวรพยากรณ์อากาศนะ
ลูกเวรนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเวรที่จะมาประจำวันนี้แหละคุณ
สวัสดี ใช่
พรชัย
บอกขอสวัสดีที่อำนาจจินดาคมเจ้าที่ประสานงานเฟซบุ๊กไลฟ์เมื่อวานนี้ พี่เจเฮนทิน ก็ที่เมื่อช่วงเย็นนี่ช่วงหัวค่ำนี่โอ้ลมแรงมากนะกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ผมชอบมากเลยแต่ไม่มีฝนนะครับ
ค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีรายงานฝนตกเข้ามา
ลมทะเลลมทะเล <laughs> เหมือนเราอยู่ชายทะเลกันเลยนะ
ค่ะ
ไม่อยู่ใช่
เมื่อวานเย็นๆเนี่ยตอนช่วงเย็น
จริงๆเห็นว่าอยู่ไทยอยู่ห่างจากสมุทรปราการเยอะนะพระรามห้าเนี่ย
ค่ะ
ละเอาละ
แต่ลมเหมือนกันแต่ลมเหมือนกัน
ไม่ ใช่แถวสี่แยกบางนาได้ลมเยอะไหมฮะเมื่อวาน
ค่ะลมดีค่ะ
ลมแรงค่ะ
มันจะมีอย่างนี้หลายวันไหมฮะเนี่ยลมอย่างนี้
แรงด้วย
ก็มีตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะเป็นลักษณะของลมใต้นะคะความเร็ว10-25กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะค่ะ
ดีนะฮะโอเคครับผมสาธิตเจ้าของมาเวลาน้อยครับผมขอบคุณครับ
ทั้งสัปดาห์ ขอบคุณมากค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะเดี๋ยวรายภาคเดี๋ยวรายงานกันต่อเดี๋ยวไม่ทันการเพราะว่าวันนี้เรา30
ค่ะสวัสดีค่ะ
นาทีนะคะคุณไพศาลค่ะทักทายนะคะจาก Facebook Live นะคะคุณพี่อัชนาภาคุณเชนบุญรอดคุณพี่อัชนาภาเมืองใหม่ชลบุรีบอกว่ายังร้อนฉ่ำใช้คำว่าร้อนฉ่ำนะคะ
ร้อนฉ่ำใช่ค่ะ
ฉ่ำนี่เหงื่อใช่ไหม <laughs> เหมือนเดิมนะคะแล้วก็คุณอำนาจบอกว่าวันเสาร์นะสวัสดีวันเสาร์ทุกท่านนะคะพี่ศิวลีด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะคุณอำนาจเนี่ยรายงานจากสุราษฎร์มานะบอกว่าสุราษฎร์ธานีฝนตกบ้างแล้วบางพื้นที่เท่านั้นครับทุกท่านครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> รายงานมาให้เราทราบทีนี้ขออนุญาตตัดไปกระบี่กันนะคะไปใต้บ้าง
ค่ะ
คุณบัณฑิตนะคุณบัณฑิตคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ เมื่อวานตอนเย็นนี้นะทางอำเภอปลายพระยาครับมีกลุ่มฝนนะครับเข้ามาจากทางอำเภอทับปุดครับ เขาเคลื่อนตัวมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้พอเขาเคลื่อนตัวมาถึงบ้านผมนี่เขาก็อ่อนกำลังลงเลยไม่ตกเลย
ค่ะ
แล้ว
อืม
วันนี้เขาจะมาถึงไหม
วันนี้มีโอกาสค่ะอย่าง วันนี้นะคะถ้าภาคใต้ฝั่งตะวันตกเองเนี่ยการกระจายตัวอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
30%ซึ่ง
ครับ
กระบี่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับฝนได้นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อาจจะเจอฝนตกหนักได้นะคะแต่ว่าไม่ได้ตก กระจายค่ะจะตกเป็นจุดๆไปค่ะแล้วก็จะเป็นลักษณะของฝนเคลื่อนตัวจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าลมยังเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ค่ะ
อืม ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ขอให้ตกจริงๆสักทีเถอะ <laughs>
ค่ะตอนนี้ก็มีกลุ่มฝนอยู่บริเวณทะเลอันดามันนะคะมีแนวโน้มเคลื่อนตัว ก็ไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ไกลอยู่นะคะถ้ากระบี่เองตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มฝนค่ะ
ในทะเลนะ
อืมกลุ่มฝนช่วงนี้เคลื่อนตัวช้าเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าลมเขาไม่ได้แรงมากอะค่ะแล้วก็
ลมอ่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะเขา
อ๋อ
ตกแล้วก็อาจจะหยุดไปได้อะค่ะ
ครับแต่เมื่อวานนี้ก็ชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่เนาะ
ค่ะ
พังงาภูเก็ตนี่โอ้กระหน่ำเด็กระเบียง
ใช่ค่ะ ค่ะในวันนี้วันพรุ่งนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยฝนยังคงอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
30% แต่ว่าพอช่วงวันที่ 22 เป็นต้นไปนะคะในระยะ 7 วันเนี้ยฝนจะน้อยลงนะคะ
โอ้
ช่วงนี้จะมากกว่า
ใช่ค่ะช่วงนี้ยังคงเยอะอยู่ค่ะ
ค่ะ
อืมฝนต้องหายอีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะค่ะ
<laughs> อืมครับครับ
คุณบัณฑิตขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณ
คะวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้วันครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะวันอีก10 นาทีสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราไปรายภาคแบบรัวๆเมื่อกี้ภาคอีสานไปแล้ว
ได้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปแล้วใช่ค่ะ
ภาคทีนี้ภาคกลาง
ได้ค่ะสำหรับภาคกลางนะคะก็ยังคงลักษณะเดิมอากาศร้อนแล้วก็มีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปนะคะแล้วก็ฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะฝนก็
เนาะเป็นไงบ้าง ค่ะ
10%ค่ะไม่ได้มากนะคะก็เน้นทางด้านตะวันตกนะคะอุทัยกาญแล้วก็ราชบุรีค่ะ
3 จังหวัดเท่านั้นนะที่มีโอกาส
ค่ะ ใช่ค่ะ
10% ของพื้นที่แต่ว่าระวังเรื่อง
ใช่ค่ะ ลมกระโชกแรงใช่ค่ะ
ลมกระโชกแรงนะคะ ภาคตะวันออกภาคตะวันออกค่ะ
ภาคตะวันออกนะคะก็อากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะแล้วก็ฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะก็อาจจะมีบางพื้นที่เนี่ยที่เจอกับอากาศร้อนจัดได้นะคะแล้วก็การกระจายตัวของฝนก็ 10%เหมือนกันค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะชายฝั่งใช่ไหมชายทะเล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะต้องเตรียมรับมือทีนี้กรุงเทพไม่ใช่เดี๋ยวไปภาคใต้สองฝั่งก่อน
ได้ค่ะภาคใต้สองฝั่งนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะก็ยังคงมีอากาศร้อนอยู่นะคะแล้ว
แต่ฝนเยอะอยู่นะ 30เนี่ย
ใช่ ฝนเยอะทั้งสองฝั่งค่ะแล้วก็ไปเน้นฝนตกหนักได้บางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะใช่ค่ะ
เอ อนะคะหลายพื้นที่ที่บอกรายงานเข้ามาบอกว่ามีฝนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นาทีนี้ไปที่กรุงเทพและปริมณฑล
กรุงเทพในระยะนี้นะคะก็ร้อนร้อนจัดเลยค่ะแต่ว่าไม่เจอฝนนะคะ
ไม่มีฝนเลยนะคะ
ใช่ไม่มีฝนเลยค่ะแล้วก็ตอนกลางวันนี้ก็จะเจอลักษณะของฟ้าหลัวได้
เป็นพื้นที่เดียวที่ไม่มีฝนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะนอกนั้นพื้นที่อื่นเขามีทุกภาคเขามีหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะนี่ก็คือ 24 ชั่วโมงนะคะของลักษณะอากาศรายภาคของบ้านเรานะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะเมื่อกี้เราทักทายกันไปบ้างแล้วสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
Facebook Live นะคะแล้วก็ ไปทักทายกันต่อนะคะไปคุยกันต่อนะคะไปที่พี่ศิวรีนะคะบอกว่ากุยบุรีเนี่ยร้อนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็คุณอเนกพริกไทยก็บอกว่าท่าข้ามพุนพินสุราษฎร์ร้อนมากๆครับนะคะคุณสมพิษบอกว่าสวัสดีครับชุมพรท้องฟ้าโปร่งอากาศร้อนจะมีฝนบ้างไหม
ค่ะ ค่ะ ชุมพรน้อยค่ะในระยะนี้นะคะยังคงน้อยอยู่ค่ะ
ค่ะ ยังน้อยอยู่เนาะแล้วก็ให้กำลังใจมาคุณจินเกียรติด้วยคุณสายานนะคะคุณสมพิษบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยคุณโตเตสวัสดีครับนะคะทักทายเข้ามาคุณธงชัยด้วยนะคะคุณพี่สุขศรี
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมู่3ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะชุมพรเย็นวานนี้ได้ฝนนะคะบอกว่าได้ฝนเทียมนะคะขอบคุณฝนหลวงนะคะ
อืม ค่ะ
วันนี้ขออีกให้น้ำเต็มเต็มสระเลยจะได้ไหม <laughs> คุณประเสริฐนะคะทักทายเข้ามานะคะแล้วทีนี้คุณสามารถจากลพบุรีนะคะบอกว่าถามว่าภาคกลางเนี่ย
ค่ะ
สิ้นเดือนภาคกลางจะมีฝนบ้างไหมครับถามสิ้นเดือนเลย
ถ้า หลังสิ้นเดือนภาคกลางนะคะยังคงมีโอกาสได้นะคะแต่ว่าน้อยค่ะอย่างลพบุรีเองเนี่ยก็ยังคงน้อย
ยังน้อยอยู่
อย่างช่วงนี้ก็น้อยอยู่ค่ะ
ค่ะ พูดถึงลพบุรีนี่ลพบุรีแถว ภาคกลางนะพวกชัยนาทนครสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
อากาศนี่
ร้อนร้อนมาก
ร้อนร้อนจัดๆเลยนะเป็นห่วง
กาญจนบุรีเองก็ไม่แพ้ค่ะ 43องศาร้อนร้อนจัด
ไม่แพ้ นะ ชุ่มฉ่ำผิวเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ดื่มน้ำจิบน้ำเยอะๆนะคะคุณวิประสบสุขเมื่อวานที่บ้านฝนตกหนักจริงๆครับช่วง6โมงถึง6โมงเย็นน่ะถึง3ทุ่มตกแบบนิ่มนวลนะไม่มีของแถมนะคะโอ้ดีมากเลย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับระนองนะคะคุณป้างนะคะเดือนหน้าจะมีฝนบ้างไหมเดือนหน้าที่ไหนเนาะเดือนหน้าก็จะมีถ้าเข้าฤดูฝน
ค่ะ
ก็กลางเดือนไปแล้ว
ก็ ใช่ค่ะก็คาดว่าจะเป็นกลางเดือนพฤษภาถ้าโดยทั่วไปนะคะใช่ค่ะก็ก่อนเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยก็อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นที่เป็นสัญญาณบอกว่า
จ้ะ ค่ะ
ใกล้ที่จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วค่ะ
ค่ะแปรปรวนด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะทีนี้คุณพี่ภักดีสวัสดีครับน้องทั้งสี่ภูเก็ตเมื่อวานนี้อำเภอเมือง ในมีฝนตกในอำเภอเมืองด้วยนะคะบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยโอ้โหภาคใต้หลายพื้นที่เหมือนกันนะคะคุณจันทราอีสานตอนล่างจะมีฝนบ้างไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อีสานตอนล่างนะคะในวันนี้นะคะยัง ก็จะได้ที่จังหวัดอุบลนะคะศรีสะเกษแล้วก็นครราชสีมาแต่ว่าถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะค่ะ 10%เองนะคะ
จ้ะ ค่ะ มีโอกาสนะเล็กน้อย 10% คุณวิประสบสุขบอกว่าวันนี้ฝนจะมีอีกไหมกระเปอนะคะแถวสุขสำราญ
กระเปอนี่ที่
กระเปอระนอง
ระนอง ระนองระนองวันนี้ยังคงน้อยอยู่ค่ะจะไปเน้นในช่วงภาคใต้ตอนล่างนะคะค่ะ
ค่ะ จ้ะ แต่เมื่อวานได้ไปแล้วได้เยอะด้วยนะคะคุณสิริวัฒน์สุรินทร์จะตกไหมมาที่อีสาน
ค่ะ สุรินทร์ช่วงนี้ยังไม่มีฝนค่ะก็เป็นลักษณะของอากาศร้อนร้อนจัดนะคะช่วงนี้ค่ะ
จ้ะ นะคะ แล้วก็คุณสุนิตทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันคุณชาติชายบุรีรัมย์จะตกไหม
บุรีรัมย์ก็ยังคงน้อยค่ะแทบจะไม่มีเลย
ค่ะ วันนี้ FC มากหน้าหลายตานะคะน่ารักมากๆเลยคุณสิงห์นะคะบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันคุณเศรษฐศาสตร์เมื่อวานฝนตกนิดหน่อยที่โชคชัยโคราชฝนผ่านไปก็อบอ้าวเหมือนเดิมครับนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิม
ค่ะ
<laughs> วันนี้ก็มีนะโคราชนะ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณพี่วันธนีให้กำลังใจมานะคะคุณไพรัตน์นะสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะคะคุณเกรียงไกรนะคะสวัสดีครับผมสวัสดีเช่นกัน คุณธนายานะคะอำเภอเมืองสงขลาฝนจะมีไหม
สงขลามีโอกาสได้ค่ะวันนี้นะคะก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งด้วยนะคะสงขลาเองค่ะ
จ้ะ สงขลานะ
ใช่ค่ะ
คุณแสงเพชรนะคะบอกว่า คุณแสงเพชรนี่ไปที่อีสานบนๆเลยพวกสกลนครนะกลางวันร้อนมากครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ตอนเย็นนี่นะแถวสกลนครก็มีป่ามีเขาก็อากาศดีนะคะคุณเตือนใจให้กำลังใจมาด้วยคุณคนหลังเขาสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันคุณสายน้ำไม่ไหลกลับนะคะ สวัสดีทักทายเข้ามาคุณจันอ้อมแก้วละอุ่นระนองร้อนครับจะมีฝนไหมครับวันนี้
ระนองน้อยค่ะช่วงนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ระนองหลายท่านเหมือนกันนะคะ FC ของเราแล้วก็คุณสายน้ำทักทายเข้ามาสุขสันต์วันเสาร์ครับคุณตุ้มนะคะกาฬสินธุ์ฮ้อนคักบ่มีฝนเลยครับผม
อ่า
นะคะก็ยังร้อนอยู่
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็คุณหนุ่มนะคะบอกว่าอำเภอชำสูงขอนแก่น นะคะขอนแก่นไม่ตกสักทีร้อนแรงมากขอนแก่นก็ยัง
หา ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะแล้ว7 วันก็
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะก็จะ
จะมีโอกาสหรือเปล่า
น้อยมากค่ะที่จะ
ที่บอกว่าจะเข้าอีสานจะมีเพิ่มขึ้นเนี่ย24 25
ช่วงวันที่ ในใช่ค่ะในระยะ7วันนี้24 25นะคะแต่ว่าก็ยังเป็นบางพื้นที่บางจุดค่ะไม่ได้กระจายเยอะไม่ได้กระจายทั่วไป
ค่ะ ค่ะ รอก่อนรอก่อนเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านเลยคุณทิติพงศ์กาญจนบุรีแรงนะแรงมากครับใกล้จะมีฝนหรือยังครับโห อีกเดือนหนึ่ง นะ
ต้องรอติดตามต่อไปนะคะเดี๋ยว
พฤษภากลางเดือนไปแล้วนะจะมีแค่เธอจะรักแค่เธอน้องออสนะคะบุรีรัมย์ฝนจะมาช่วงไหนครับ
ฤดูฝนค่ะ ถ้าเป็นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองเนี่ยเดี๋ยวรอในช่วงที่24 25นะคะแต่ก็อย่างที่รายงานว่าไม่ได้เพิ่มในทุกพื้นที่นะคะการกระจายตัวก็ไม่ได้จะมากขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ น้องฟอร์มทีนี้อีก2นาที3นาทีนะคะเราจะไม่อ่านชื่อแล้วเราจะไปจังหวัดเลย
ค่ะ
<laughs> ทักทายทุกท่านด้วยนะคะชุมพรหลังสวนบ้างไหมอ่ะ
ค่ะชุมพรเองอย่างที่บอกค่ะช่วงนี้ยังคงน้อยอยู่นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นในภาคใต้ตอนล่างนะคะ
ค่ะ อุดรมีบ่อครับมีบ่อมีบ่อ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีบ่อเลย
ค่ะ
คุณลำปางลำปาง
ลำปางไม่มีค่ะวันนี้ค่ะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ก็ยังไม่มีค่ะ
นะคะเป็นกำลังใจให้เลยนะคะคุณตัวถึงตัวแสบทีนี้เรามาสรุปลักษณะอากาศนะคะวันนี้แล้วก็7วันข้างหน้า
ค่ะ ได้ค่ะสำหรับวันนี้เองนะคะก็ลักษณะอากาศเด่นๆโดยทั่วไปก็อากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะในหลายๆพื้นที่เลยแล้วก็มีลักษณะของฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะแล้วก็การกระจายตัวของฝนเนี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงน้อยนะคะประมาณ10%ของพื้นที่ไม่ได้มากนะคะก็จะเน้นทางภาคเหนือก็จะเป็นขอบๆนะคะทางด้านฝั่งตะวันตกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองก็ทางด้านฝั่งตะวันออกนะคะ
ค่ะ
สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งเองก็การกระจายตัวอยู่ที่30%ของพื้นที่ค่ะแล้วก็เน้นว่าอาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ
โอเค 7 วัน
7 วันก็ได้ค่ะฝนก็ยังคงน้อยอยู่นะคะยกเว้นว่าภาคอีสานช่วง
เอาเด่นๆเลย
24-25 นี้นะคะก็อาจจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะภาพรวมนะคะร้อนยังร้อนอยู่นะคะร้อนถึงร้อนจัดนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะสภาพอากาศขอบคุณน้องฟอร์มค่ะที่มาอัปเดตสภาพอากาศและน้องบีแล้วก็คุณอีทนะคะวันนี้
และความเสีย
ค่ะ
เราทั้ง4คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ